แบไต๋เราเปลี่ยนชื่อเป็น BT beartai เมื่อ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่าในวันนั้นเนี่ยเราได้ชื่อโดเมนใหม่ด้วย ปกติทุกคนก็ทราบดีว่าทางเข้าเราเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ชื่อยาวหน่อย แบไต๋ ดอท คอม อ่า B E A R T A I อ่า บางคนอ่านเบียร์ไทยด้วยนะ แต่ว่าเป็นชื่อเดิมนะที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานนะฮะ เป็นหลายสิบปีเลยทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าคุณพิมพ์เพียง บี ที ดอท ที เอช คุณก็จะเข้าหน้าเว็บไซต์นี้ได้เหมือนกัน ตอนนี้เราทำเป็นรูปแบบของการเข้าคู่นะครับ มีทางเข้าสองทาง เป็นเว็บไซต์เดียวกันนี่แหละ แต่จะพิมพ์จาก แบไต๋ ดอท คอม เดิมก็ได้ แต่ถ้าจะพิมพ์ด้วย BT ก็ .th ได้เลย คุณผู้ชมครับ โดเมนสั้นแสนจำง่ายตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นผลงานนะฮะ ของผู้ดูแลโดเมน .th ของไทย หน่วยงานนี้นะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษทุกคนคุ้นเคยดี ที เอช เอ็น ไอ ซี นี่ ที เอช เอ็น ไอ ซี นี่มีชื่อเต็มนะ จดทะเบียนเป็นมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย เอาเป็นว่าดูแลโดเมนนะครับ .th .thai แล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการจดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที เอช เอ็น ไอ ซี จะดูแล ใครที่สนใจเรื่อง ดี เอ็น เอส นะครับ หรือว่า Domain Name System อ่า แบบลึกๆ แบไต๋เรามีคลิปนะครับ ของอาจารย์สุภเดช One Sec Series นี่อธิบายชัดเจนเลยนะว่าทำไม ดี เอ็น เอส ถึงพาผู้คนเนี่ยไปเจอเว็บไซต์ไหนๆในโลกได้ จริงๆแล้วในโลกนี้เนี่ยมีผู้ให้บริการนะครับที่เรียกว่าบันทึกนะครับ เลขที่เป็นที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ พี address เนี่ยมา map กับชื่อโดเมน ไอ้ระบบ ดี เอ็น เอส หรือ Domain Name System เนี่ยน่าสนใจ วันนี้ผมเคยเลยอยากขยายผลคุยหน่อยกับผู้อำนวยการมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทยนะครับ หรือว่า ที เอช เอ็น ไอ ซี นะครับ ท่านนี้แหละครับ มาอยู่กับเราแล้ว ดร.เพ็ญศรีอรุณวัฒนามงคล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ย สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ
ยินดีต้อนรับเลยนะฮะ ขอบคุณดร.เพ็ญศรีมากให้เวลาผมนะฮะ เอาจริงเรื่องนี้ติดค้างกันมานาน ผมนี่ประทับใจมาก โดเมน บี ที ดอท ที เอช เนี่ย มันสั้นแสนสั้นจำง่าย เป็นทางเข้าใหม่ของเว็บไซต์เราวันนี้เลย อยากจะสัมภาษณ์ตอบแทนหน่อยนะฮะ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก ที เอช เอ็น ไอ ซี เพิ่มเติมด้วย จริงๆ คนในวงการ ที เอช เอ็น ไอ ซี เนี่ย รู้จัก ที เอช เอ็น ไอ ซี อยู่แล้ว อยู่ในวงการโดเมนเนมหรือเว็บไซต์ hosting ต่างๆ ต้องรู้ แต่คนทั่วไปอาจยังไม่รู้ ช่วยอธิบายองค์กร ที เอช เอ็น ไอ ซี ให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วตัวมูลนิธิเองนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่บริหารจัดการนะคะ ตัวโดเมน .th เนี่ยนะคะ อย่างประเทศอื่นๆเขาก็จะมี อย่าง Japan เขาก็ใช้ ญี่ปุ่นเขาใช้ .jp นะคะ สำหรับตัวมูลนิธิเองเราจัดตั้งขึ้นมาเป็นในรูปแบบขององค์กรไม่แสวงผลกำไรนะคะ แล้วก็นอกจากการส่งเสริมการจดทะเบียนและใช้ชื่อโดเมน .th และ .thai ด้วยเนี่ย ทางมูลนิธิยังมีกิจกรรมอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ อย่างเช่นเรามีเรื่องของ การเสริมสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่า capacity building นะคะ ผ่านทาง THNIC Academy แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีในส่วนของการที่เราทำตัวศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่เป็นกลางนะคะ เรียกว่า Internet Exchange ค่ะ
อืม
เรายังมีในส่วนของพาอินเทอร์เน็ตไปยัง last mile นะคะ ผ่านทาง เอ่อ ที่เรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมที่เรียกว่า Net to Home ด้วยนะคะ
โอ้
นอกจากเรื่องของ เอ่อ Domain Name แล้วเนี่ย กิจกรรมอื่นๆเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราพยายามสร้างให้ Community Internet ในประเทศไทยเนี่ยเติบโตขึ้นค่ะ คุณหนุ่ย
อืม เยี่ยมเลยนะครับ จริง ๆ แล้วดำเนินการสมดั่งความเป็นมูลนิธิเลย คือมีเจตนารมณ์ในการทำ Last Mile คือส่งเน็ตถึงชุมชน ถึงบ้านที่เขาอาจจะเรียกว่าขาดโอกาสติดเน็ตเองไม่ได้
ค่ะ
THNIC ดูแลให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยนะครับ
ในการแชร์ร่วมกันกับ การใช้ เอ่อ เหมือนกับอินเทอร์เน็ตที่ไปถึงแล้วเราแชร์ค่าใช้จ่ายเขาจะได้ เอ่อ ถูกลงแล้วก็ access ได้มากขึ้นค่ะ
อา โอ้ เยี่ยมเลย อันนี้เป็นเจตนารมณ์ที่ทำให้ประเทศไทยมีความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต นี่ อันนี้ขอชื่นชมเลย ทีนี้โดเมนสำคัญของฝั่ง THNIC เนี่ยก็คือ .th ซึ่งว่ามันค่อนข้างสั้น ปกติผมไปศึกษามานะ เขาบอกว่าถ้าโดเมนชื่อเขาเรียกว่าเป็น third level เนี่ย คือมีชื่อเราและเป็นชื่อ อ่า .co แล้วค่อยมา ประเทศเนี่ย อันเนี้ยมันจะมีความยาว ซึ่งการ take คะแนนของ Google ก็จะไม่เท่ากับ secondary level domain ก็คือชื่อเราแล้วก็ .th ไปเลย เหมือนชื่อเราแล้วก็ .com ไปเลย ถามหาความต่างหน่อยครับ ระหว่างประเทศไทยจะมีโดเมน .th หรือ .thai เนี่ย จุดเด่นมันจะเหนือกว่าการจด .com ไหมครับ
อ่า จริงๆอยากจะปูพื้นนิดนึงนะคะว่า เอ่อ สิ่งที่ โดเมน .th และ .thai มีเนี่ย ก็จะมีอยู่ เอ่อ หลักๆวันนี้จะพูดถึงกันสักสามเรื่องนะคะ เรื่องความน่าเชื่อถือ และสองก็คือที่คุณหนุ่ยเมนชั่น ก็คือเรื่องเพิ่มอันดับในผลการค้นหานะคะ แล้วก็การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะคุณหนุ่ย จริงๆแล้วตัว .th เองเราที่คุณหนุ่ยเมนชั่นเมื่อกี้ว่าเราปกติจะให้จดทะเบียนในระดับ third level ก็คือภายใต้อย่างธุรกิจจะจด co th นะคะ แต่ว่า เอ่อ เรามีการเขาเรียกว่ากิจกรรมเพื่อจะไปทำเพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ย เราก็เลยมีการเหมือนช่วงที่ raise fund นะคะ ผู้ที่อยากจะได้โดเมน .th เนี่ยเขาก็สนใจจะบริจาคเพื่อให้มูลนิธินำไปทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง second level และ third level เนี่ยของ .th เนี่ยมีความน่าเชื่อถือ เอ่อ เพราะว่าเรามีการที่จะยืนยันตัวบุคคลหรือว่าตัวองค์กรที่จะจดโดเมนนะคะ คนที่ตั้งใจจะใช้ตัว .co .th เนี่ยเขาต้องมีความตั้งใจอย่างมากแล้วว่าอยากจะใช้โดเมน .th เพราะว่า เอ่อ นอกจากการที่เราบอกเรายืนยันแล้วเนี่ยตัวตนแล้วด้วย เรายังมีการคัดกรองนะคะ การตั้งชื่อของโดเมน .th และ .thai เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับนโยบาย ซึ่งผู้ที่ร่างนโยบายเนี่ยจริงๆเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยมาตั้งเป็นคณะอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องนโยบายโดยเฉพาะนะคะ เรามีการใช้ตัวเทคโนโลยีหรือว่าตัว เอ่อ ตัว ดี เอ็น เอส Security Extension นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการทำให้ข้อมูลของโดเมนเนี่ย เอ่อ เชื่อถือได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้ในต่อไปนะคะ ตอนนี้ในส่วนของ บริษัทที่ดูแลเนี่ย นอกจากตัวมูลนิธิแล้วเรายังมีหน่วยงานที่รับผิดชอบฐานข้อมูลโดเมน แล้วก็ตัวหน่วยงานจดทะเบียนโดเมนนะคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นคนไทย เป็นบริษัทคนไทยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านตัว
อืม
ดี เอ็น เอส มากว่า สามสิบ ปี ถ้าจะพูดถึงแล้วในทั่วเอเชียแปซิฟิกเนี่ย เราก็คิดว่าเราก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันค่ะคุณหนุ่ย ค่ะ
โอ้
แล้วนอกจากเรื่องของ
จะบอกว่าก็
.th ที่เราจดทะเบียนได้แล้วเนี่ย
<unintelligible>
เราอยากจะเน้นเรื่องของชื่อโดเมนภาษาไทย .thai ด้วยนะคะ สำหรับทุกโดเมนภายใต้ .th เนี่ยเขาจะได้รับตัวโดเมนภาษาไทยภายใต้ .thai ไปด้วย ซึ่งตัวโดเมนภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่เราจะ พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมนะคุณหนุ่ย ก็เพราะว่าคนไทยเนี่ย
อืม อืม
ยัง เอ่อ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ นอกจากการเป็นการเปิดช่องทางในการเข้าถึงเว็บไซต์
จริง
แล้วก็บริการให้ถูกกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ย ตัวโดเมนภาษาไทยยังเป็นมิตรกับคนไทยมากกว่านะคะ
จริงครับ
การสะกดอย่างที่คุณหนุ่ยพูดว่าแบไต๋ คนอาจจะไปบอกเบียร์ไทย อันเนี้ย
ใช่
เป็นหนึ่งตัวอย่างเลยว่าถ้าสะกดด้วยชื่อเว็บไซต์ภาษาไทยเนี่ย เอ่อ มันน่าจะเข้า สะกดเอ่อใช้เข้าถึงกันถูกค่ะ
เข้าปากกว่า อา
ถูกค่ะ
เข้าถึงใจแล้วก็เข้าใจโดยที่ไม่ต้องแปลไง
ก็เข้าถึงได้มาก
เพราะว่าหลาย ๆ ชื่อ เอาจริง
ค่ะ
ๆ เราก็ต้องทับศัพท์ เพราะว่าโดเมนเนี่ยในอดีตเราจด ดอทคอม กัน เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแปลงมาไทย ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเมืองไทยมีเว็บไซต์ดัง ๆ แรก ๆ เนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลย กระปุก ดอทคอม ก็ภาษาไทย สนุก ดอทคอม พันทิป ดอทคอม ใช่ไหม ทุกคนก็ต้องไป พี เอ เอ็น ที ไอ พี น่ะ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้อยู่ในความคุ้นเคยกับชื่อที่เขาเคยรู้จัก
ค่ะ
เขาอาจจะอ่านผิดก็ได้ ฉะนั้นทางดร.
ใช่ค่ะ
เพ็ญศรีเลยมองว่า ชื่อโดเมนไทยเนี่ยสร้างโอกาสได้มากกว่า โดยเฉพาะการเข้าถึงคนมวลมากของประเทศนี้ ถูกไหมครับ?
ถูกต้องค่ะ และตัวจริงๆแล้วตัวชื่อโดเมนเราไม่ได้ใช้ทำเว็บไซต์อย่างเดียวค่ะคุณหนุ่ย มันยังมีบริการอื่นๆอย่างเช่นตัวอีเมล และถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องส่งอีเมลหาคนไทยเนี่ย
อืม
ชื่อคนไทย โอ้ย ก็สะกดด้วยภาษาอังกฤษ ถ้าจะ ยุ่งยากกว่าตัวชื่อเว็บไซต์อีกนะคะ
นี่ ผ ผมมีชื่อหนึ่งครับ คนคนนี้เขาบอกเวลาไปต่างประเทศนี่ ชาวต่างชาติสะกดชื่อยากมากเลย Hello what's your name? My name is วันเพ็ญ ไม่รู้จะสะกดไงเลย ปากกาหนึ่งด้าม วันเพ็ญ ไม่รู้จะใช้โอ
ค่ะ
เอ็น อี ดี หรือ ดับเบิลยู เอ เอ็น ใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็คือมุมหนึ่งว่าอีเมลควรจะเป็นชื่อไทยได้เหมือนกัน เป็นอีก ออปชันแล้วกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถูกไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก หรือว่าจริง ๆ แล้วเรา อย่างที่บอกว่าจด .th แล้วเราได้ .thai ไปด้วย มันก็คือใช้ได้ทั้ง สอง ชื่อ สามารถชี้ไปที่เว็บไซต์เดียวกัน
อัตโนมัติเลย
หรือใช้ ชี้ไปที่อีเมล เอ่อ บ็อกซ์อันเดียวกันของเราได้ค่ะ อันนี้เป็นบริการของทาง
โอ้เยี่ยมเลย
THNIC ค่ะ
อย่างงี้ บี ที ดอท ที เอช เราก็จะได้ BT ที่เป็น บอใบไม้ สระอี ทอทหาร สระอี ดอทไทย ไปด้วย
.ไทย ค่ะ
โดยอัตโนมัติเลยอา
ถูกต้องค่ะคุณ
โอ้ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
แล้วคนใช้กันเยอะไหมครับ อีเมลภาษาไทย หรือว่าชื่อโดเมนภาษาไทยเนี่ยครับ
ชื่อโดเมนภาษาไทยตอนนี้ถ้าพูดเทียบกับ .th ที่มีเนี่ยก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบ
เหรอครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
จริงๆเราอยากเน้นว่าถ้าเป็น เอ่อ service ของภาครัฐเนี่ย การเข้าถึงคนทั้งประเทศเนี่ยควรใช้ภาษาไทยค่ะคุณหนุ่ย
ครับ อืม จริง หมายความว่าหน่วยงานรัฐทั้งหมดควรจะมีชื่อโดเมนไทยนี้
โครงการต่างๆของภาครัฐ
ตอนนี้มีสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของหน่วยงานรัฐที่เข้ามา
ใช่ค่ะแล้วก็มี channel ค่ะ ก็ เอ่อ จริงๆแล้วเราตอนนี้เราเหมือนกับเน้นเข้าไปหาหน่วยงานภาครัฐ คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของหน่วยงานภาครัฐตอนนี้จดทะเบียนโดเมน .thai แล้ว ที่เหลือก็คือการพยายามทำให้ในวงการของเราเนี่ยเขารู้จักตัวโดเมนภาษาไทย
น่าสนใจ
แล้วก็อีเมลภาษาไทย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถรองรับตัวนี้ได้นะคะ
โอ้ จริงเลยจริงเลย
ในเวทีโลกตอนนี้เรื่อง local language หรือว่าภาษาถิ่นเนี่ยกำลังเป็น issue ที่แม้แต่ ยู เอ็น เองเขาก็ลงมาให้ความสนใจก็คือการทำเว็บไซต์หรืออีเมลเนี่ยมันมีมาตรฐานเดิม ซึ่งคนยังยึดติดกับมาตรฐานเดิมที่คิดว่าภาษาท้องถิ่นน่ะเป็นการใส่ข้อมูลที่ผิดนะคุณ คุณหนุ่ย อย่างเช่นเราไปสมัคร
อืม ๆ
Facebook หรือว่า ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่อีเมลภาษาไทยเขาก็นึกว่าเราสะกดผิด
เออใช่จริง
ก็เลยมีความพยายามที่จะทำให้เกิดการรองรับที่เป็นสากลมากขึ้นค่ะคุณหนุ่ย
ใช่ อืม แอปพลิเคชันต่าง ๆ นี่ต้องเรียกว่าเปิดกว้างนะ อันนี้ตาม ยู เอ็น เขาให้นโยบายเลยว่าต้องเข้าถึงกันทุกคน อันนี้เป็นเรื่องดี ทีนี้ใครมีสิทธิ์จดโดเมน .th ได้บ้าง เพราะว่าถ้าจะให้แย่งกันจดเหมือนยุค .com นี่ผมว่ามันอาจจะทำให้เกิดความสับสนก็ได้นะ THNIC อยู่ในประเทศไทยแล้วเป็นหน่วยงานดูแลโดยตรงเนี่ย จัดจราจรยังไงฮะ ใครมาจดก่อนจดหลัง หรือต้องใช้สิทธิ์ยังไงในการเข้าถือครองชื่อได้
ค่ะ เมื่อ เมื่อสักครู่ เอ่อ ได้พูดถึงนิดหน่อยแล้วเนาะว่าเราอ่ะ เอ่อ เปิดให้จดทะเบียนโดเมนได้เนี่ย แต่เราก็มีการตรวจสอบ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นธุรกิจ
อืม
คุณจดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้าแล้วเนี่ย คุณมี เอ่อ ตัวหนังสือรับรองเนี่ย เราก็จะมีการเช็คว่าคุณเป็นบริษัทที่จดทะเบียนจริง ถึงจะจด .co .th ได้ที่เป็นธุรกิจ หรือ รวมถึงการจดเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญา คุณถึงจะมาใช้ .co.th ได้ อย่างน้อยในในหมวดของ co.th เนี่ยเป็นสิ่งที่ธุรกิจเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจแล้วก็เชื่อถือนะคะ คนที่ทำ e-commerce เนี่ยถ้าเห็นชื่อโดเมนที่เป็น .co.th เนี่ยจะเข้าใจได้เลยหรือเชื่อเชื่อมั่นได้ว่าเออเขาเป็นบริษัทจริงนะคะหรือเป็นเจ้าของจริง นอกจากทางธุรกิจแล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐก็มีโดเมนภายใต้ .th ภายใต้ .go นะคะย่อมาจาก government นะคะก็สามารถใช้ได้ก็คือเอ่อในในหมวดอื่นๆ non-profit organization หรืออะไรก็จะเป็น โอ อาร์ ได้นะคะ เรามีทั้งหมด เจ็ด category นะคะ ก็เพื่อจะให้รองรับกลุ่มองค์กรทั้งหลายเหล่านี้ และจริงๆแล้วเรามีส่วนที่คือจากที่เราเปิดมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนก็จะมาถามว่าหน่วยงานเนี่ยเวลาจดเนี่ยต้องใช้ชื่อโดเมนที่เกี่ยวข้องกับชื่อหน่วยงาน เขาก็เลยบอกถ้าเกิดเทียบเคียงกับ
อืม
.com เนี่ยทำยังไงเขาถึงจะจดได้
อืม
เราก็เลยเปิดตัวเหมือนประเภทใหม่ขึ้นมาก็สำหรับบุคคลธรรมดาหรือหน่วยงานสามารถจดชื่อที่ถูกที่เราคิดว่าเราอยากใช้ได้ภายใต้ .in .th ค่ะคุณหนุ่ยก็คือสามารถ
อืม
จดภายใต้ตัวนี้ได้โดยที่ใช้ชื่อที่อยากได้ค่ะ
โอ
เพื่อเปิดโอ้กาสให้เทียบเคียงได้กับการจดโดเมนในในในโดเมนอื่นๆค่ะ
เยี่ยมเลย อา งั้นผมถามเลยได้ไหมครับเจ็ดประเภทนี้มีดอต
แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย
อะไรบ้างตอนนี้ มี
ค่ะ
.th อันที่ หนึ่ง .in .th อันที่
ค่ะ
สอง แล้วมีอะไรอีกครับ
ค่ะ เรามี .co.th
อ๋อ นี่ก็ใช่
.or.th ค่ะ .go.th แล้วก็ .mi.th ค่ะ .net .th เป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตค่ะ
อืม
ก็
นี่ นี่ สุดยอดเลย ได้ยินมาตั้งแต่ผมเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครอบคลุม
.net .th เนี่ย โอ้ THNIC เนี่ยดูแลมากว่า สามสิบ ปี ก็คือเป็นผู้มาก่อนการนะครับ เอาจริง ๆ แล้วก็คือรู้จักอินเทอร์เน็ตก่อนใครในประเทศนี้ แล้วก็รวมตัวกันเป็นหน่วยงานนะครับ จดทะเบียนในรูปแบบมูลนิธิ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้มาจากค่าจดโดเมนก็จะส่งต่อไปเป็นการบริหารจัดการเพื่อให้ชุมชนหรือคนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าขยายโอกาสผู้คน โดยการเอาการสนับสนุนจากเอกชนในการซื้อโดเมนเนี่ยแหละนะ การขายโดเมนนี่ถ้าเป็น .th เนี่ยราคาก็จะพรีเมียมหน่อยสูงหน่อย อันนี้ผมตอบได้เพราะว่าทางฝั่งนี้เขามีเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเขาเอาเงินไปช่วย อันนี้จะคิดราคาเป็นยังไงฮะสำหรับ .th ฮะ
จริงๆ ถ้าภายใต้ third level เนี่ยราคาเราก็ไม่ได้สูงกว่าทางตลาดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราอย่างเช่นตัว .co.th ถ้าจดเนี่ยก็ราคา แปดร้อย บาทต่อปีนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดไปจดกับ
อืมไม่แพง
reseller เนี่ยก็ราคาก็ขึ้นกับ reseller ด้วยบางทีอาจจะถูกกว่าที่จะจดตรงกับตัว registrar เองนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีการตรวจสอบดูเรื่องหน่วยงานที่เข้ามาจดทะเบียนนั้นถูกต้องไหมนะคะ
อืม
ก็ แสดงถึงความที่คุณเนี่ยอยากจะเหมือนกับดูน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นมืออาชีพนะคะ ถึงจะมาใช้ตัว .th ของเราค่ะ
อืมผมเชียร์เลยนะครับ
อันนี้
เว็บไซต์คุณจะดูดีขึ้นมาก เพราะว่าโดเมนจะสั้น อา ผมเห็น .th ครั้งแรกเนี่ย ผมเห็นจาก True เมื่อก่อน True Corporation dot co dot th หรือ .com เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็เป็น True Corp ใช่ไหม อยู่ ๆ วันหนึ่งเหลือ true dot th ผมบอกทีม เฮ้ยงั้นแบไต๋จะเปลี่ยนชื่อเป็น
ค่ะ
BT เราต้อง bt dot th บ้าง มันสั้นมาก และมันเป็นประตูทางเข้าที่จำง่าย ใคร ๆ ก็เข้ามา ตอนนี้เว็บไซต์เราเนี่ย จากเดิมที่มีผู้เข้าอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้าน Unique Visitor ต่อปีเนี่ย เราเริ่มมีคนเข้าด้วย bt dot th มากขึ้น อันนี้ก็เชียร์สำหรับหลาย ๆ คนที่จะเข้าสู่วิธีที่ง่ายกว่านะครับ ติดต่อ THNIC ได้เลย ปิดท้ายคงต้องถามถึงเรื่อง
ค่ะ
Security หน่อย เรื่องความปลอดภัย เพราะว่าในเมื่อ THNIC เป็นองค์กรที่ดูแลให้ทุกอย่างดูมีความน่าเชื่อถือสูงสุดเนี่ยนะครับ Google เวลาเห็นโดเมนนี้ก็จะ take ว่าสกอร์นี้ดี เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนถูกต้อง ในแง่แฮกเกอร์ครับ มันสามารถมาโจมตีไอ้สิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอส หรือว่า Domain Name System แบบนี้ได้ไหมครับ แล้วเวลาถูกโจมตีแล้วเนี่ย THNIC ช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วในส่วนของเอ่อเรื่องของ การปลอมแปลงข้อมูล ดี เอ็น เอส เนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคุณหนูก็คือทุกท่านก็คือเอ่อข้อมูลเอ่อระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราถูกออกแบบมาแบบ จาก academic นะคะก็คือการศึกษาเราก็จะไม่ไม่ได้เน้นเรื่องของ
ครับ
security มากนักแต่ พอเห็นว่าพอเกิดการใช้งานเป็นจำนวนมากในส่วนของ commercial เนี่ยเราก็มีการเพิ่มตัว ดี เอ็น เอส Security Extension ขึ้นมานะคะ ก็คือในระหว่างทางเนี่ย การส่ง ถามข้อมูลว่าถ้าเราต้องการไปที่เว็บไซต์นั้นน่ะเป็น ไอ พี address เอ่อ ไอ พี address อะไรนะคะ คนตอบก็สามารถตอบตรงเข้าไป ซึ่งทุกคนก็จะเห็นข้อมูลตรงนั้น แต่ถ้าเรามี man in the middle หรือว่าคนที่เข้ามา intercept ตรงกลางนะคุณหนุ่ย แล้วเขาก็ส่งข้อมูล แทนที่เขาจะไปที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง เกิดเป็น ไอ พี ถูกเปลี่ยนไปเป็น ไอ พี ของ เอ่อ แฮกเกอร์
ใช่
แทนที่เราจะไปถึงธนาคารเราก็กลายเป็นว่าเราไป เอ่อ ล็อกอิน เขาก็ได้ login password เราไปเพื่อจะไปขโมยตัวเงินของเราหรืออะไรก็ตามที่ธุรกรรมที่มันจะสำคัญเนี่ยไปนะคะ ตัวของ ดี เอ็น เอส Security เนี่ยเป็นการเพิ่มการเหมือนกับการที่เราปิดผนึกตัว ไอ พี address แล้วบอกว่าคนที่ส่ง ไอ พี address มาเนี่ยเป็นเจ้าของโดเมนจริงๆ ก็ทำให้ผู้รับเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่า
ครับ
อ๋อ อันนี้ข้อมูลที่มาจากแฮกเกอร์เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลจริง เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ปลายทางอันนั้น นอกจากว่าถ้าข้อมูล
อืม
ไอ พี address มาจากตัว คนที่เป็นคนเจ้าของโดเมนจริงเขาถึงจะเชื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนส่วน extension เสริม ซึ่งตัว THNIC หรือว่าตัว domain .th ทั้ง เจ็ด ประเภทของเรารวมถึง .thai เนี่ยเราทำการเขาเรียกว่า sign zone คือคือมีการ encrypt แล้วก็ ทำข้อมูลให้ ให้ encapsulate ไปแล้วนะคะ ซึ่งผู้ใช้ โดเมน .th และ .thai สามารถที่จะไปเปิดการใช้งาน ดี เอ็น เอส เอ ได้นะคะ ทั้งในรูปแบบของการที่จดทะเบียนตรงกับตัว เอ่อ registrar หรือผู้รับจดทะเบียน โดเมน .th นะคะ หรือว่า reseller บางรายก็สามารถที่จะไป turn on ตัว ดี เอ็น เอส ได้นะคะ
น่าสนใจ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเสริมขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากจะเน้นว่าตัว .th และ .thai เนี่ย เราอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนใช้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรา identify ได้ว่าคนเข้ามาจดทะเบียนเป็นใครนะคะ ถ้าคนที่ตั้งใจเข้ามาจดทะเบียนเนี่ย ก็จะเหมือนลดการหลอกลวงไปด้วยค่ะคุณหนุ่ย ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าคนจะเข้า
อืม
.com เราจะรู้ได้ไง หรือว่ามิจฉาชีพส่วนใหญ่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเป็นลิงก์เป็น
ใช่
เอ่อ คิว อาร์ code ยิ่ง คิว อาร์ code เราไม่รู้เลยว่ากดไปแล้วจะพาเราไปไหนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนน่ะ
จริงข้างในเป็นอะไรเรามองไม่ออก อืม
ใช่ มีสตินิดนึงว่าจะกดลิงก์ให้ดูเช็คก่อนว่าเป็นเจ้าของโดเมนตัวนั้นเนี่ยเป็นออก
อืม
เอ่อ หน่วยงานที่เราต้องการจะไปจริงไหม อ่าแล้วก็
อืม
คิว อาร์ จริงๆถ้าเราสแกน คิว อาร์ นะคุณหนุ่มมันจะเห็นตัว เอ่อ ยู อาร์ แอล ข้างล่าง เราก็อยากให้ดูก่อนนะคะ
เห็น
ที่จะวิ่งไปหรือว่าตกลง accept ที่จะไปเขานะคะ
อืม ใช่
ตัวของ THNIC เองเราก็มีบริการตัว Short Link อย่างเช่นปกติทั่วไปเราอาจจะใช้ Bitly คนทั่วไปอาจจะรู้จัก Bitly แต่ว่าเราก็พยายามทำ
ครับ
Short Link ที่ให้หน่วยงานราชการใช้อย่างเช่น ดี จี ดอท ที เอช นะคะ ก็จะเป็น second level เหมือนกัน ตัว ดี จีเอ
โอ้
เปิดให้บริการ ดี จี ดอท ที เอช เพื่อทำเป็น Short Link ให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะ รวมถึงถ้าเกิดเป็น
เออ
เอ่อ เอ่อ เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการทั่วไป หรือเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ links L I N K S นะคะ .in .th ในการย่อลิงก์ได้
ครับ
เพราะเราอยากจะเหมือนกับให้สร้าง awareness ให้คนทั่วไปว่าเวลากด short link หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยควรจะดูนิดนึงว่าเป็น .th อยู่ท้ายสุด
ว้าว
นะคะ
นี่ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เข้าเลยครับ ดูดีมาก ดี ดูกราฟิกก็ได้นะ เอาเป็นว่า Short link ทุกวันนี้เนี่ยที่มิจฉาชีพเนี่ย เอาเป็นว่าส่งมาแล้วดูไม่ออกว่ามันคืออะไรเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาในรูปฟอร์มของ เอ่อ จะพูดว่า bit dot ly ก็ไม่อยากจะไปโทษเขาเกินไปนะ แต่คนใช้ bit dot ly ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถ้า THNIC จะสร้างความปลอดภัยให้กับ Short link ต่าง ๆ หน่วยงานราชการเวลาส่งลิงก์ยาว ๆ คนไม่กล้ากด เข้าไปที่ links dot in dot th อันนี้คนทั่วไปก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ?
ใช้ได้ค่ะคุณหนุ่ย
ค่าบริการเป็นไงครับตัวนี้
ตอนนี้เรามีฟรีให้ใช้นะคะ
ฟรี
ใช่ มันเหมือนคล้ายๆฟรีเมียมอะค่ะ
โอ้
ก็คือถ้าใช้ในโควต้าเสร็จแล้วก็จะมีแพ็กเกจเพิ่ม
เออ
แต่ว่าในโควต้าเนี่ยสามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่า
โอ้ ดีจังเลย
ของหน่วยงานราชการเขาใช้ ดี จี ดอท ที เอช ค่ะ คุณหนุ่ยอันนั้นก็ฟรีให้บริการโดย
โอ้ดีมากเลย
ดี จี เอ ด้วยค่ะ
โอ้โฮ อันนี้เป็นอีก หนึ่ง ช่องทางนะครับที่ผมว่าเป็นวิธีที่ดีมากนะ ใครมีโดเมนชื่อยาว ๆ แล้ว ย่อไม่ไหว เอา links dot in dot th ไปย่อให้ และนี่พอส่งไปปุ๊บ มันจะมีความปลอดภัยในแง่ของความน่าเชื่อถือ เพราะว่ารับรองโดยหน่วยงาน THNIC นะครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ทำงานด้านนี้อย่างจริงจังมากว่า สามสิบ ปีแล้ว วันนี้ดีใจได้พูดคุยนะครับ แม้เป็นเวลาสั้นๆ แต่ผมก็ได้ประโยชน์ และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้วิธีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ ดอกเตอร์เพ็ญศรี อรุณวัฒนามงคลอยู่กับเรานะครับ ผอ.หรือผู้อำนวยการจาก
ขอบคุณ
THNIC ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณคุณหนุ่ยและแบไต๋มากค่ะ
มากเลยครับ
BT นะคะ บีทีดอท
ยินดีครับ
ที เอช